มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆ สิเฮ็ดยำรวมมิตรสู่พี่น้องกินเด้อจ้า ใส่กุ้งสด ใส่กุ้งลวกลงไป บ่แม่นกุ้งสดจ้า ใส่หมูสับ ใส่กุ้งลวก เน้นผักแด่จักหน่อยเด้อจ้า สำหรับสุขภาพ
เน้นๆ
ปรุงเครื่องปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งว่าสิได้รสชาติหวานเปรี้ยว หรือจั่งใดจ้า ชิมดูสิ ชิมสิ ยังไง ชิมก่อน ชิม พอดีละ อร่อย สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับสาวอีสานบ้านๆ กันอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆ เฮ็ดยำสู่พี่น้องกินเด้อจ้า ยกมาเป็นกะละมังเลยพุ้นนะ ยำรวมมิตร สุมปุสุมปุ้ยเด้อจ้า อยู่ในนี่เบิด ทั้งกุ้ง ทั้งไอ้หมูสับจ้า แล้วก็เน้นผัก สาวอีสานมักกินผักเนาะจ้า ก็ใส่ผักหลาย
หมูไก่
แล้วก็มีหัวกุ้ง หัวกุ้งนี่ว่าสาวอีสานเอามาใส่ เอาโตมาใส่ยำ แล้วก็หัวก็เอาไว้กินกับน้ำจิ้มต่างหาก
พะโล้
นี่จ้ะ
พะโล้ครับ พะโล้
อันนี้บ่าวสุพรรณ อาหารของคนของ
ภาคกลาง
ภาคกลางนะจ๊ะ อาหารภาคกลางจ้า บ่าวสุพรรณเรามักหลายคือพะโล้กับผัดกะเพราของโปรดจ้ะ
กินก่อน
มากินนำกันนะจ้า มาพี่น้อง
รสชาติเป็นไงวะแก้ว
แซ่บคักมื้อนี้
เดี๋ยวจะบอก
มื้อนี้พากันไปห้างมา มาม่ากะเบิด อิหยังกะเบิด ห้างกะสิปิด ห้างปิดมื้อนี้บ่ ห้างปิดมื้อนี้บ่ ฮะ
ไม่เปรี้ยวมาก อร่อย ผ่าน เนาะ ผ่าน
ห้างปิดมื้อนี้บ่ ห้างปิดมื้ออื่น พากันไปซื้อของ
ทำแล้วต้องกินกันให้หมดนะเนี่ย มันกะมังขนาดเนี้ย
หมดแน่นอน ชัวร์ นี่กุ้งพี่น้องจ๋า กุ้ง บ่าวสุพรรณบ่โซ่อีกยำ แต่ว่าแซ่บแล้ว
ฝีมือใครนะครับ เขาบอกฝีมือใครตกมา ต้องฝีมือใครด้วยไปตกมาเนี่ย แหม
ตอนนี้บ่อปิดแล้วนะ สถานบันเทิงก็ปิดหมด ไปไม่ได้
ผักเยอะๆ นี่นะคะ
เดี๋ยวลุงยังขอข้าม
รสเปรี้ยวไว้กินหวานนะจ๊ะ
ที่แกะ ประเด็นคือขี้เกียจแกะ
มามา
กินเลย
มามามา
เดี๋ยวจะไม่หมด
กินเพื่อเดี๋ยวกินพร้อมกันนะ
ถ้าเอาไว้เรามันเอาไว้แล้วมันจะไม่อร่อย
มาแม่อยากมาพี่
มะเขือเทศด้วยพร้อม
ไม่ต้องอายกล้อง
มะเขือเทศก่อน
ยังไง
มะเขือเทศใส่หมดเลย
ขออนุญาตใส่กะละมังเด้อพี่น้องเด้อมันหลายก็เลย
กิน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 เดี๋ยวเวลากินกิน
มันหลายใส่ใส่กะละมังเอา
สรุปแล้วกุ้งในตู้เย็นหมดเลยใช่ปะ
ฮะ
หมดเลยหมดยัง
อะไร
หมดแล้ว
เออ เก็บไว้วันมันจะไม่ดี
แล้วมันจะ เน่าไง
กินไปให้หมด
น้ำใส่จานปะ
หัวกุ้ง เบื้องข้างหลังอาจจะหกเด็กจักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า
นี่
เปลี่ยนจานเนาะ มันพี่น้องเห็นน้ำเนาะ พี่น้องก็สิว่าโอ้ย กินอหย่างเป็นกะละมัง ก็บ่ใส่จานกินดีๆแน่ก็สิว่าเนาะ <laughs> ให้พี่น้องเห็นหน้าตา ของยำ เน้นผัก โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
บอกว่าตักเลย
แต่ว่าน้ำยำนี่มันแห้งไปเบิดเลยเพราะว่า
เอง
วุ้นเส้นมันหลาย ก็สิค่อยๆแบ่งไปเทื่อละส่วนจ้ะถ้ากินเบิดแล้วก็เติมเนาะจ้ะเนาะ กินเบิดแล้วค่อยเติมก็ได้จ้า ใส่จานเพื่อความสวยงามใส่กะละมังก็สิน่าเกลียดโพด พี่น้องก็สิว่าให้ ภาษาอีสานสมมุติ <laughs> นี่จ้ะ เบิดเฮือนเบิดซ่านมีจานใบเดียวเพราะว่า แม่ใส่ล้างจานล้างถ้วยบ่ล้าง <laughs> ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินน้ำกันจ้า สาวอีสานสิกินเบิดบ่ได้กินกับหลานสองคน หลานเป็นคนเฮ็ดสู่กินจ้าหลานสาว วุ้นเส้น เหนียวนุ่มจากวุ้นเส้นอัน ตาต้นสน แซ่บ พอดีแซ่บอร่อย มาแม่ มาใส่กินเบิดเด้ <laughs> พี่น้องกุ้งพี่น้องเบิ่งเนื้อ เงิน แซ่บพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้า
ฝีมือใช้ได้
มากินเป็นหมู่กันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ บ่าวสุพรรณไปตกมา เออมาใส่ยำจ้า นี่สาวอีสานไปห้างบิ๊กซีกะไปซื้อของมาตุนไว้ ได้แต่อันปลากระป๋อง น้ำพริกเอย น้ำปลา พวกอิหยังต่างๆ จ้ะ แต่บ่ได้มาม่า มาม่าเบิดพอดี มาม่าเบิดทั้งห้างเลยจ้ะ ซื้อบ่ทันเพิ่น ไปจ้าโพด
เสียดายเนาะ มาม่าก็เบิด ต้องมาซื้อมา แล้วก็ซื้ออีก
ยำก็แห้งๆพี่น้องจ๋าวุ้นเส้นมันดูดเบิด
น้ำมันอยู่กลาง น้ำมันกะละมัง
หลานก็บ่ออกกล้องนำพี่น้องไปนั่งกินอยู่ข้างๆนะ ย้านกล้อง <laughs> อยากอายกล้อง ว้าว เบิดเลย เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องคะ เริ่มเผ็ดแล้วจ้า สิได้แล่นหาน้ำแล้วบัดนี้ แซ่บปานนั้นว่าบ่เฮ็ดเผ็ด <laughs> มันก็เผ็ดคือเก่า คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะจ๊ะ แซ่บ ว้าย เผ็ดแล้วพี่น้องจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สาวอีสานบ้านๆ ขอตัวไปกินน้ำก่อนจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจสาวอีสานบ้านๆ คนนี้เนี่ยจ้า ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีจ้า